เพราะชีวิต มีเรื่องให้คุย
มากหรือน้อยแค่นั้นเอง
หรือว่าเราไปทำปัญหาให้เขา จริงไหมล่ะพี่บางทีคือเรามองแต่ว่า
<laughs> เออ อ้วนไหมอ่ะ
คุยเรื่องอะไรพี่ไม้เหยียบไป
ที่อะไรกัน
พี่นั่งกลางอ่ะ
พี่เอา
เออเราคุยเรื่องอะไรกันประเด็นคือ
พี่เอาหมอนให้น้องสักอันหนึ่ง
ได้
โจน
เราคุยกันเรื่องความเคลื่อนไหว
อือฮึ
เรื่องความเคลื่อนไหว เพราะว่าชีวิตมัน ดำเนินต่อไปทุกวันเลย ทุกคนเจอปัญหาทุกคนเจอ หลายๆอย่าง
โอ้ปัญหานี่เจอทุกวันเลยเนาะ
เจอทุกวันไหม
จริง
<laughs> ทุกวันเลย
มันก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนว่าจะเจอปัญหาอะไรบ้าง
แบบไหนใช่
ได้
อ่า
ไหม
เหมือนน้องสองคนเป็นครูใช่ไหม
ใช่
ใช่
แต่ละวันเหมือนกันไหม
ค่ะ
แต่ละวันพันกว่าเรื่อง
ถามว่า ถามว่าเจอปัญหาคือปัญหาเหมือนกันไหมคือหนึ่งอะถ้าพูดอย่างนั้นก็คือเหมือน
ให้คำนี้ใช่ไหม
หลักๆอาจจะเป็นอ่ะเรื่องเด็กอะไรอย่างนี้
อืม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 
อืม
แต่ก็บางทีก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม อืม
ว่าเราเจอปัญหาเด็กก็คืออีกแบบหนึ่ง
ใช่
อืม
เธอก็จะอาจจะเจอกันอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่จุดเรื่องที่เราบอกอาจจะเป็นว่าเรื่องเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเรื่องเด็ก
อืม
แต่อาจจะเป็น detail เรื่องอะไรนั้นก็แล้วแต่ละเรื่อง
แล้วแต่
อืม
อีก
ห้องแล้วแต่วัน
อืม
อืม
แล้วแต่ช่วงเวลา
แสดงว่าวันหนึ่งตื่นมาตอนเช้า การเคลื่อนไหวนี้เริ่มต้นแต่เราลืมตาเนาะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ไปจนทำกิจกรรมทุกอย่าง
ถูก
เลิกเรียนแล้วก็จะต้องมีเรื่องของครอบครัวอีก
ใช
อ่าถูกต้องค่ะ
ถูก่ไหมสังคม
แต่ว่าถ้าคนที่ไม่มีครอบครัว
เขาจะมีปัญหาอะไรบ้าง
<laughs> โสดใช่ไหมคะ
ก็มีนะ
โสดก็ม
มีไหมเออี
ก็หมายถึงครอบครัวที่
อืม
เป็นครอบครัวอาจจะเป็นพี่น้องพ่อแม่อะไรก็ว่าไป
อ่า
อ่า
เออ
พี่มายอ่ะ
ใช่
วันวันหนึ่ง
พี่ใหม่เจอปัญหาบ้างไหมวันวันหนึ่งอะ
อ๋อ
พี่มายก็สอนเด็กนะ
ถ้าเอาแบบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเอาแบบที่บ้านก็แบบบางวันก็จะแบบแม่ก็จะแบบว่าไม่
เออเออ
ไปนั่นไปนี่ให้หน่อยลูกไม่เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้อะไรเงี้ยแต่ละวัน
อ๋อ
ก็แล้วแต่เป็นรายวันเหมือนกันปัญหารายวันมีอยู่แล้ว
เออ
ไม่มันอยู่ว่า มากหรือน้อยแค่นั้นเอง
หรือว่าเราไปทำปัญหาให้เขา จริงไหมล่ะพี่บางทีคือเรามอง
<laughs> เออ
เราเป็นตัวปัญหาอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว่า
เออ
บางทีคือ
เพราะเราไม่ได้มองย้อนตัวเองเลยเนาะบางทีหรือบางทีเราอาจจะเป็นตัวปัญหา
ถูก ใช่เหมือนอ่ะมี่นี่กลับบ้านไปคือไอ้นี่ไม่ได้ละไอ้นู่นไม่ได้ทำไมแบบ ฝุ่นเยอะอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราอาจจะไปเป็นปัญหาให้เขา
อ่า
นึกออกไหมเออเขาไม่ได้สร้างปัญหาอะไรเขาปกติแต่เราพอเราไปปุ๊บ
อืมอืมอืม
เป็นปัญหาขึ้นมาเลย
เราเลยไปเป็นปัญหาเลย
อ๋อแสดงว่าการเคลื่อนไหวของเราสร้างแรงกระเพื่อมบางอย่าง
เออ
อ่า
ให้กับ
อืม
ใช่ไหมพี่เอาถูก
คนรอบข้างใช่ไหม อืม อืม
อืม
ทีนี้ มันจะมีคำถามอยู่หนึ่งคำถาม
ว่า
ถามว่าการกระทำกับความเคลื่อนไหวเหมือนกันไหม
การกระทำกับความเคลื่อนไหว
ให้ครูภาษาไทยก่อนละกัน
เออครูภาษาไทยก่อน
มันก็ไม่เหมือนกันนะพี่ถ้าถามอ่ะ
การกระทำกับการเคลื่อนไหวเหมือนกันไหม
ถ้าถามความหมายมันก็คือไม่เหมือน
ไม่เหมือนอยู่แล้วในภาษาไทยนะ
ใช่ใช่ในใช่ในภาษาไทยมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เขียนก็ไม่เหมือนแหละ
อ่าความหมายก็แน่นอนมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เออ เออ
ยังไงอ่ะยังไง
อืม การกระทำก็คือถ้าพูดถึงก็คือสิ่งที่เราทำอะนะ
อ่าฮะ
อ่าคือสิ่งที่เราทำ
เป็นกิริยาใช่ไหม
อ่าใช่ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือคำกริยาอะไรเงี้ยที่เรา
เอ
verb verb
บอกว่า
อ verb ถ้าครูภาษาอังกฤษจะ
verb verb อ่า verb
อ่าใช่
verb
อ่า verb
verb ว่ามีอะไรบ้างนู่นนี่นั่นก็ว่าไป
อ่า
แต่ความเคลื่อนไหว เออมันก็เคลื่อนไหว
ความ
เห็นไหม
ก็คือ
เคลื่อนไหว
บางนิดเดียวสองคำนี้มันมีอะไร
เออ ความเคลื่อนไหวนี่มันอาจ
บางๆกัน
เออมัน
จะพ่วงมาจากคำว่าการกระทำหรือเปล่า
การกระทำมันเคลื่อนไหวก็คือก็สิ่งที่
เนี่ยกำลังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ย
ร่างกายเรา กำลังเคลื่อนไหวอยู่แบบนี้
เออ
โอ้
หมายว่าไง
เนี่ย
พี่หมายว่าไงอ่ะ
มันได้ทั้งแบบการแสดงออกจากภายนอกไงเนี่ยเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวอยู่
เออ
อืม
กับเคลื่อนไหวอยู่ข้างในมันเป็นได้ทั้งแบบแง่บวกกับแง่ลบ
อืม
แล้วก็เคลื่อนไหวหมายความว่า
อืม
ถ้าอย่างเช่นแบบทำไม8 โมงเช้าแล้ว เราต้องรีบไปทำงานนะ มันเกิดอะไร
แสดงว่ามีเป้าหมาย
อ่า
ว่า8 โมงเช้าเราต้อง
มันเกิดการอะไร
ไปทำ
อ่ะเรา
กระทำ
กับ การกระตือรือร้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
การเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน
อืม
มันไม่ได้ถูกกระทำจากว่าสมัย7:45ยังไม่ออกจากบ้านเลย8 โมงต้องสอนแล้ว
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือทำไมแบบว่ามันเป็นการแบบเหมือนความกระตือรือร้น การถูกกระตุ้นหรืออะไรก็ตามเนี้ยที่มันเป็นในเชิงแบบว่า
อืม
จิตใจว้าวุ่นอย่างเงี้ย
มันคล้ายกับว่าความเคลื่อนไหวมันคือสิ่งที่ กระตุ้นเราให้เรากระทำแบบนั้นหรือเปล่า
ก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมมันคือสิ่งที่แบบ
มันจะมากระตุ้นก็ได้หรือเหมือนที่น้องบีบอกว่ามันเป็นผลพวงจากการกระทำก็ได้
กระทำเออ
อ่าใช่
แต่ว่า ถ้าทางนักปรัชญาก็จะให้ความหมายสองอย่าง
อ่ะ
คือการกระทำเนี่ย คือการทำอย่างตั้งใจ
อืมแสดงว่าการทำอย่างตั้งใจนี่แสดงว่ามันต้องมีมันมาจากข้างใน
อืมอืมอืม
passion
มันมาจากข้างในแสดงว่ามันต้องมีอะไรข้างในอาจจะเป็น
อืม
ลึกๆข้างในอ่ะสติเหรอสติปัญญาสมาธิอะไรพวกนั้นเหรอ
ใช่ใช่มันทำอย่าง มีสติ มัน ใช่ใช่มันทำอย่างมีสติมันทำอย่าง
ปัญญาสมาธิอะไรพวกนั้นเหรอ อ่า
อืมอืม
มี
อืม
อืม
สมาธินั่นคือการกระทำ
อืม
แต่การเคลื่อนไหวอ่ะมันเหมือนกับการที่แบบว่าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันคือกิริยาที่ไปเรื่อย
ที่มันต้องทำ
เหมือนคือตัวตนที่มันแสดงออกมาไหม
ๆใช่ ใช่ใช่อ่า ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าการเคลื่อนไหวเนี่ย มันจะอยู่ในแนวโน้มของ การกระทำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ๋อในเชิงลบหน่อย
อยู่ในเชิงลบอาทิเช่น เราหิว
ๆอืม
การกระทำของเราคือ
ก็กินอ่า
กิน
อืม
เราหิวแล้วเราก็กิน
อยู่แล้วก็กินอืม
เราง่วง
แล้วก็
เราก็
การกระทำของ
นอน
นอน
เราก็คือนอน
อ่า
แต่ ถ้าเป็นความเคลื่อนไหวอะ เราหิวแล้วเรากินแล้วเราอิ่มแล้วแต่เรายังหาของจุกจิกนู่นนี่กินอีกกินโดยที่ไม่ได้รู้สึกหิว
ไม่ได้หิว
อ๋อเคลื่อนไหว
นั่นคือการเคลื่อนไหว ง่วงแล้วไม่นอน
ก็ยัง
ยังไถ
อยู่
เจียดอยู่
ลุ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ่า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 ซึ่งตามจริงแล้วคือคุณก็ต้องนอนแต่
อืม
ยังไม่ ทำการ
ใช่
ยังไม่รู้จักนอน
นั้นยังไม่กระทำอืม
ประมาณว่าทำอย่างไม่ตั้งใจมั้งการเคลื่อนไหว
การเคลื่อนไหวคือการทำอย่างไม่ตั้งใจ
อืม
แสดงว่าเป็นคนแสดงว่าไม่ได้เป็นคนแสดงว่าไม่มีสมาธิไม่มีส
แสดงว่าเป็น และถ้าจะพูดว่ามันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ไหมอะ หรือว่าควบคุมไม่ได้ถูกต้องไหม
มัน
ถ้าในมุมถ้าในมุมพี่รู้สึกว่า อ่ะถ้าพูดกับภาษาง่ายๆมันบางทีเราทำไปเพราะเป็นหน้าที่ไงมันต้องท
อืม
อืม
ำอะไรคำว่าควบคุมไม่ได้คือหมายความว่า เออเราเลือกไม่ได้
อืม
เราเลือกที่จะหยุดกินได้ไหมเราเลือกได้
อืม
ไม่ได้
แล้วทำไมเราไม่หยุดอ่ะ
แต่เราไม่หยุด
อืมแต่ไม่หยุด
เออ
นั่นแหละ
เออแล้วจะทำไมอ่ะ
เออ
เพราะเราอะไรเพราะเราไม่มีพี่ว่าเพราะเราไม่มีสมาธิ
เออ เออ
เราไม่ได้มี
เรา จิตเรา
มันไม่จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น
เออใช่ใช่ใช่
อืม
เออเหมือนเราอยากอ่านหนังสือสักเล่มหนึ่งอะ
อ่า อ่า
แต่ว่า เราก็หันไปหยิบโทรศัพท์ก่อน
เราไม่ได้โฟกัส
เราอาจจะเปิด Facebook
เออเออเออ
หลุด
ขึ้นมาก่อน
ขึ้นมากัน
โฟกัส
แล้วเราก็หลุดโฟกัสมันไป
อืมอืม
อืม
อืม
มันก็เลยเป็นความเคลื่อนไหว
อืม
เราลืมการกระทำไปแล้ว
อืม
มันก็เลยการเคลื่อนไหวมันคือ แง่ลบเสียมากกว่า อืม
เออก็ถูก
คือขยายเรื่องนึงแล้วไม่ว่าพออะสมมุติเราเปิดที่บอกว่าเปิดคลิป Facebook ใช่ไหมแล้วอยู่เราอยู่เลื่อนไปใช่ไหมแต่การกระทำเราอาจจะแบบเอ๊ะ
ใช่ใช่
อันเนี้ยคือโฟกัสแต่เราดัน เลื่อนเลื่อนไป
เลื่อนไปเรื่อยอ
เออเลื่อนไปเลย
เออ
แล้วก็เลืยแบบหลุดไปแล้ว
ม
หลุดไปแล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ อะไรที่มัน เราอะสิ่งที่แบบ เราเลือกเองได้เราจัดการเองได้เรา มันอยู่ในการควบคุมของเราอะ อันนั้นคือมาจากเรา แต่ถ้าอะไรที่แบบอยู่เหนือการควบคุมอยู่เหนือจากนี้แล้วอะมันก็คือแบบทำอะไรไม่ได้เราเลือกอะไรไม่ได้
แสดงว่า สมมุติว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เรามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำใช่ไหม
อืม
เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราได้รับมอบหมายมาแล้วหน้าที่ แล้วเราตั้งใจทำมัน มีเป้าหมาย
อืม
แสดงว่านี่คือการกระทำของเราถูกไหม
อืม
อือฮึ
แต่ถ้าเพื่อนนินทาเราลับหลังเนี้ย เรื่องงานเนี้ย
อันนั้นเราควบคุมไม่ได้
อันนั้นควบคุมไม่ได้
อันนี้คือ
ถูก
อ่า
การความเคลื่อนไหวที่อยู่รอบตัวเรา
ใช่
อ่
เราควบคุมไม่
ถูก
าใช
ได้
อ่าใช่ใช่
่
มันมีบ้างแหละติฉินนินท
โอ้
นินทาอาจคือบางทีส่วนใหญ่ก็อาจจะแบบนะไปในทางที่
า
เชิงลบหรืออาจจะเป็นเชิงบวกถ้าเป็นเชิงบวกก็ได้มันได้สองแบบมันได้ทั้งเชิงลบและเชิงบวกเนาะ
ลบเลยนะ อ่าเชิงบวกก็ อืม
นะ
ถ้าเป็นเชิงลบก็คืออาจจะเป็นคำพูดที่มันไม่ไพเราะหู
คำที่อ่าอ่าใช่
อ่าอ่า
รอบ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 ๆ
ใช่
อ่า
ตัวเราแต่ในอีกมุมนึงก็อาจจะมีคำที่มันฟังแล้วมันลื่นหู
อ่าอาจจะ
อ่าเช่น
อืม
เป็นกำลังใจ
เฮ้ย
อ่า
เป็นแนวกำลังใจอะไร
อ่าอ่า
อื
อย่างเงี้ยให้กับคนที่เขาทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ม อืม
เออถ้าแบบนี้คือ
เออ
ชัดไหม
มองเห็นชัดเลยนะ
เห็นชัดไหมเห็นชัด
เออมันก็เห็นชัด
เออเออมองเห็นชัดเลยว่า
ไหมเออ พี่ว่าเห็นชัด
พอมันยกมาเป็นเคส
เออ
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 อืมซึ่งเราเจออยู่ประจำไง
แต่ถ้า ใช่
ใช่
อืม
พี่ว่าปัญหานี้มัน
<laughs>
ยิ่งโลกโซเชียลยิ่งหนักนะคนสมัยนี้พี่ว่า
เยอะอืม
อืม
เราตั้งใจจะโพสต์ อะไรสักอย่างเนี่ย เรากระทำแล้วเราโพสต์แล้ว
อืม
แต่คนที่มาคอมเมนต์น่ะเราควบคุมเขาไม่ได้
อ
อืม
นั่นคือความเคลื่อนไหวที่มันกระเพื่อมเข้าหาเราถูกไหม
ืม อืมเออเข้าหาเราเนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็ต้องแก้ปัญหาที่เราจะไปโฟกัสตรงไหน นิดเดียวแป๊บเดียวคุยกันเล่นๆ
แล้วจะคุยอะไรเนี่ยมึงต้องถอดแมสออกนั่นแหละคุยอะไรวะ
พี่นา live content
อ่า live content
เพราะชีวิตมีเรื่องต้องคุย
พี่ไมค์มาคุยกับเราได้ไหมอ่ะ
ใช่พี่ไมค์คุยด้วย ไม่คุยกันเนี่ยแหละ
เออแบบมึงนึกสภาพแบบรายการนั้นเออ
คุยกันเหมือน รายการแบบ นั่นนี่คุยกันหลายๆคนน่ะ
ใช
อ๋อ
่
เพราะชีวิต มีเรื่องให้คุย